สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงครับ อากาศหนาวขึ้นนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ V Victory ครับ กับ Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันเช่นเคยนะครับ ดีใจมากครับที่เรามาได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับช่วงหลังๆเนี่ยที่ผมได้เข้าไปร้านหนังสือเนี่ยมีทั้งคนเข้ามาในร้านหนังสือเยอะมากครับ รู้สึกว่าผลการวิจัยคิดว่าคนน่าจะเริ่มหันกลับมา สนใจทางด้านการเพิ่มทักษะความรู้ใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์กับโลกแห่ง ดิจิตอลในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าบางครั้งการทำงานหลายๆ ครั้งที่เราทำงานในอาชีพเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอครับ เราต้องเพิ่มทักษะเพื่อมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ นั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนหลายๆ คนเข้ามา ในวงการของการอ่านหนังสือครับ แต่การอ่านหนังสือนั้นนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นภาระของใครหลายๆ คนนะครับว่าจะอ่านยังไงให้เข้าใจ จะอ่านยังไงให้จำแม่น และจะอ่านอย่างไร เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิต และไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับรู้ให้ตรงกับที่เราได้ศึกษามาครับ วันนี้ครับผมจะได้รวมเคล็ดลับต่างๆ มาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับ พอดีว่าผมไปอ่านบทความดีๆจากเว็บไซต์ goodlifeupdate.com นะครับ เขาได้พูดถึงเกี่ยวกับ 7 เทคนิคอ่านหนังสืออย่างไรให้จำแม่นครับ ซึ่งคิดว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนที่กำลังสนใจที่จะอ่านหนังสือนะครับ แต่อ่านอย่างไรให้ถูกวิธีและจำแม่น และนำไปใช้ได้แบบ สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ การอ่านหนังสือนะครับ หรือวิธีอ่านหนังสือนะครับ ให้จำแม่นนะครับ การอ่านถือเป็นหนึ่งในทักษะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราแน่นอนครับ ทุกคนครับ ทั้งการเรียน การทำงาน การเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจในทักษะอื่นๆ ศาสตร์อื่นๆ และวิทยาการอื่นๆนะครับ แต่บางคนนะครับรู้สึกว่าอ่านหนังสือแล้วจำไม่ค่อยได้ครับ อ่านแล้วผ่านแล้วผ่านเลย หรือข้อมูลสำคัญสำคัญตกหล่นจากความทรงจำไปครับ วันนี้ครับเราจึงมีเทคนิคการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพที่จะช่วยให้จดจำข้อมูลที่อ่านได้ดียิ่งขึ้นมาฝากให้กับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่รับฟังรับชมครับ เทคนิคนี้นะครับอ้างอิงข้อมูลมาจากบทความของ WR Bill Claim ครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ คือศาสตราจารย์ด้านประสาทวิทยาที่มหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M นะครับ ซึ่ง แบ่งออกเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ครับ ลองฟังกันให้ดีๆนะครับ คุณผู้ฟังครับ เทคนิคแรกนะครับหรือเทคนิคที่1นะครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าวัตถุประสงค์ในการอ่าน สิ่งแรกนะครับที่นักอ่านทุกคนนะครับต้องรู้คือทำไมเราถึงอ่านสิ่งนี้อยู่ครับและอ่านไปเพื่ออะไรครับเช่น ถ้าหากเรากำลังอ่านบทความนี้อยู่อยากได้เทคนิคการอ่านให้จำแม่นเมื่อตอบคำถามเหล่านี้ได้ เราจะรู้จุดมุ่งหมายและรู้ว่าเราต้องการสาระสำคัญอะไรจากสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่ณขณะปัจจุบันนี้ครับ เทคนิคที่2นะครับอยากให้คุณผู้ฟังนะครับลองกวาดตาคร่าวๆก่อนนะครับก่อนจะตั้งใจอ่านคำต่อคำประโยคต่อประโยคนะครับอยากให้ลองกวาดสายตามองสิ่งที่อ่านอยู่คร่าวๆก่อนนะครับหรือที่หลายคนรู้จักเทคนิคนี้ว่า skimming ครับ ถือลองจับจุดสำคัญสำคัญเช่นหัวข้อหลักครับหัวข้อย่อยรูปประกอบกราฟต่างๆที่อยู่ในบทความครับและคำสำคัญหรือ keyword ที่ส่วนใหญ่มักปรากฏอยู่ในหัวและท้ายบทความนั้นเองครับ วิธีนี้ครับจะช่วยให้เราจับใจความสำคัญของสิ่งที่กำลังอ่านอยู่ได้ดียิ่งขึ้นครับ เทคนิคที่3นะครับเทคนิคการใช้สายตาให้การอ่านครับ การอ่านนะครับโดยการ ไล่โฟกัสสายตาจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนั้นมีผลต่อความจำครับและประสิทธิภาพในการอ่านครับสิ่งที่อยากจะแนะนำคือเมื่อเริ่มต้นอ่านจริงจังนะครับให้มองทุกประโยคและองค์ประกอบในหน้านั้นครับต่างจาก skimming นะครับและในการโฟกัสสายตาเพื่ออ่านครับให้มองเห็นคำศัพท์แวดล้อมรอบๆหลายๆคำด้วยกันนะครับไม่ใช่การอ่านโดยการมองทีละคำวิธีนี้ครับจะช่วยให้การอ่านลื่นไหลต่อเนื่อง เพิ่มความเข้าใจมากขึ้นครับ เทคนิคที่4นะครับ ใช้การไฮไลท์หรือจดโน้ตครับ วิธีนี้ครับเรานักเรียนนักศึกษานะครับมักใช้กันครับการจดโน้ตการใช้ปากกาสีสันต่างๆขีดเน้นในจุดที่คิดว่าสำคัญครับช่วยให้ผู้อ่านจดจำข้อมูลเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นครับ เทคนิคที่5นะครับคิดเป็นภาพครับภาพคือสิ่งที่มนุษย์จดจำได้ง่ายกว่าคำศัพท์ครับการอ่านและคิดภาพในใจช่วยให้สามารถเรียกความทรงจำของข้อมูลช่วงนั้น ภายหลังได้ง่ายกว่าครับ เทคนิคที่6นะครับลองทบทวนสิ่งที่อ่านไปครับ หลังจากที่เราอ่านไปแล้วนะครับลองเรียกความทรงจำในสิ่งที่อ่านไปนะครับภาพในใจต่างๆคำสำคัญในแต่ละหัวข้อต่างๆเพื่อให้ผู้อ่านรู้ตัวว่าจดจำได้มากน้อยเพียงใดครับ เทคนิคที่8นะครับอ่านเมื่อมีสมาธิครับคุณผู้ฟังครับการอ่านที่ดีนะครับเราต้องมีสมาธิก่อนนะครับการพยายามอ่านขณะที่มีสิ่งรบกวนหรือไม่มีสมาธิค่อนข้างเสียเวลาเปล่าครับ ดังนั้นครับควรสร้างบรรยากาศในการอ่านให้เราสามารถจดจ่อและตั้งใจกับสิ่งที่อ่านได้จริงๆครับ คุณผู้ฟังครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเป็นไงกันบ้างครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับสามารถนำเทคนิคเคล็ดลับต่างๆนำไปปรับใช้ในการอ่านหนังสือทำให้เข้าใจนะครับในการอ่านหนังสือมากขึ้นสามารถนำความรู้ที่ได้จากหนังสือไปถ่ายทอดให้กับ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องและคนรอบข้างให้ประสบความสำเร็จในการสื่อสารได้เต็ม 100% ครับและชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จในทั้งหน้าที่การงานการเงินชีวิตครอบครัวและก็มีความเจริญก้าวหน้าของตัวเองในทุกๆวันทุกๆปีแน่นอนครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีพลังในการทำคลิปใหม่ๆมาเล่ามาแชร์สู่กันฟัง เช่นเดิมครับ นะครับกับช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ นี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้จะอยู่คู่กันไปตลอดกาลครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ